สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอ่านมังงะเรื่องเทพบุตรแวมไพร์นะคะ ตัวนี้เป็น EP ที่ 4 ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ไปฟังกันเลย 180,000ทำไมไม่มีปัญญาละสิ งั้นเธอก็พาเด็กคนนี้ไปไม่ได้ นี่คุณเจียง คุณควรมีเหตุผลบ้างนะคะ คุณไปจับตัวเด็กก่อนโดยที่เขายังไม่อนุญาต เธอไม่รู้เหรอว่าฉันเป็นใคร หืม ฉันเป็นซูเปอร์สตาร์เชียวนะ กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนี้ ทำไมคะ ดาราดังๆ ก็ควรต้องมีเหตุผลเหมือนกันนี่คะ น้อย ผู้หญิงคนนี้ต้องโดนดีหน่อยแล้ว หยุดนะ เงินแค่180,000เหรียญ ต้องจริงจังขนาดนั้นเลยเหรอฮะ อ่ะ เอาไปสิ เด็กเหลือขอนี่ล้อฉันเล่นหรือไง อย่าเอาบัตรเด็กเล่นนี่มาหลอกฉันนะ เข้าใจไหม นั่นแบ็คการ์ดเชียวนะ เอาล่ะ วันนี้โชคไม่ดีเลย เจอรี่ไปกันเถอะ เฮนรี่ บัตรนี่ของจริงหรือเปล่า ของจริงสิฮะ พ่อให้ผมมา นั่นมันเป็นเงินค่าขนมของผมฮะ 180,000เงินค่าขนม มากกว่าที่ฉันเก็บมาทั้งชีวิตซะอีก 180,000นั่นถือว่าเยอะมากเหรอฮะ บัตรนั่นถ้าหายแล้วก็หายไปเถอะ เราไปกันเถอะนะฮะพี่สาว เงินทองสำหรับแวมไพร์แล้วก็แค่สัญลักษณ์โง่ๆเท่านั้นเอง อย่างน้อยเธอก็ซื้อไอศครีมโครนได้เป็นหมื่นๆโครนเลยนะ ไอศครีมโคนหมื่นๆโครนเลยเหรอ พี่ฮะ พี่ฮะ ช่วยผมหาการ์ดหน่อยฮะ หาไม่เจอแล้ว ห้องรับรอง VIP ผู้หญิงคนนั้นทำฉันหงุดหงิดเป็นบ้าเลย เจอรี่มานี่หน่อยสิ มีอะไรเหรอ โดน่า ไปสืบเรื่องของผู้หญิงกับเด็กคนนั้นมาเดี๋ยวนี้เลย กล้าดียังไงมาพูดกับฉันแบบนั้นน่ะ โอเค ผมจะเช็คดูเดี๋ยวนี้เลย เจอแล้ว โดน่าผู้หญิงคนนี้ชื่อแมนดี้ไว้ ผู้หญิงธรรมดาที่เป็นนักแสดง รับเล่นทุกบทที่เล่นเป็นศพ นี่ไหนลองเปลี่ยนท่าตายใหม่อีกทีสิ เป็นพรีเซนเตอร์ของเว็บเกมไร้ชื่อเสียง เริ่มต้นด้วยมีดผ่าแตงโม ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ ทดลองเล่น 30 วินาที ความสนุกที่คุณลืมไม่ลง เธอมาออดิชั่นที่นี่ด้วย แล้วเด็กคนนั้นล่ะ ใช่ลูกของผู้หญิงคนนั้นไหม เธอยังโสดนะ ในข้อมูลไม่ได้บอกว่ามีลูกสักนิด เด็กนั่นดูไม่เหมือนเด็กทั่วไป เสื้อผ้าที่ใส่ก็คอลเลกชันใหม่ของเบอร์เบอรี่ แพงกว่าของฉันอีก หรือเด็กคนนั้นจะถูกแมนดี้ลักพาตัวนะเจอรี่มากับฉัน
ก็จบไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย